ปลาทองท่องนิยาย
ตอนพิเศษ รัชศกหยวนซีปีที่ห้า ขันที่ตำหนักเฉียนชิงถือว่าชุดราชการเฝ้าตำหนักหน้ารอให้ฮ่องเต้เรียกตัวฮ่องเต้นับตั้งแต่ขึ้นครองราชย์ขยันขันแข็งมีเมตตาคุณธรรม มีปัญญายุติธรรม เป็นเจ้าแผ่นดินที่ดีงามสมบูรณ์ในใจของทุกคน หากจะพูดกันจริงๆฮ่องเต้ดีพร้อมทุกอย่าง มีอย่างเดียวที่ไม่ดีก็คือ นั่นก็คือขึ้นครองราชย์ห้าปีแล้ว ยังไม่ได้แต่งตั้งฮองเฮา แท้จริงแล้วไม่ได้แต่งตั้งฮองเฮา แต่บุตรสาวตระกูลใหญ่เหล่านั้นไม่รู้เป็นอย่างไร ต่างตายอย่างกระทันหัน ตอนที่ฮ่องเต้ยังเป็นองค์รัชทายาท อดีตฮ่องเต้กำหนดพระชายารัชทายาทไว้คนหนึ่ง ผลปรากฏว่ายังไม่ทันทำพิธีแต่งตั้ง ว่าที่พระชายารัชทายาทก็ป่วยตายเสียแล้ว อดีตฮ่องเต้เสียใจมาก พอฮ่องเต้แล้วหกระเหินอยู่กับสามัญชนตั้งแต่เด็ก โดดเดี่ยวมานานปี อดีตฮ่องเต้รู้สึกติดค้างโอรสองค์ใหญ่อยู่มาก จึงอยากพระราชทานชายาอ่อนโยน เข้าอกเข้าใจให้สักคน โอรสองค์ใหญ่จะได้ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว ผลปรากฏว่าว่าที่พระชายายังไม่ทันอภิเษกสมรสกับล้มป่วยกระทันหัน อดีตฮ่องเต้คิดจะพระราชทานงานมงคลให้ฮ่องเต้อีกครั้ง แต่ฮ่องเต้กลับพูดงานใหญ่ยังไม่สำเร็จ ไม่มีแก่ใจคิดเรื่องส่วนตัว ยิ่งไปกว่านั้นบุตรสาวตระกูลใหญ่คนนั้น แม้จะไม่ได้รับการแต่งตั้ง ไม่นับว่าเป็นพระชายาแท้จริง แต่อย่างไรเสียก็ได้ชื่อว่าเป็นว่าที่ภรรยาฮ่องเต้ เขาสมควรไว้ทุกข์ให้ภรรยาหนึ่งปี อดีตฮ่องเต้เห็นแล้วจำต้องยอมแพ้ หลังจากนั้นหนึ่งปีตำหนักบุรพากับราชเลขาธิการอย่างงัดข้อกันรุนแรงขึ้น พวกราชเลขาธิการอย่างกับอย่างไทเฮา มิยอมให้ฮ่องเต้มีตระกูลพระชายาที่ทรงอำนาจ ดังนั้นจึงเก็บเรื่องนี้เอาไว้ ไม่ยอมให้อภิเษกพระชายาเสียที ฮ่องเต้ยุ่งกับงานทางการ ไม่มีแก่ใจคิดจริงๆ ภายหลังสกุลอย่างทำการล้มเหลว ราชเลขาธิการอย่างถูกยึดตำแหน่ง อย่างไทเฮาป่วยตาย ตามด้วยโซ่อ๋อง ร่วมมือกับนักพจน์ชั่ว ถวายยาลูกกลอนให้อดีตฮ่องเต้ ทำให้อดีตฮ่องเต้ถูกยาพิษจนสวรรคต สกุลอย่างล่มสลายอย่างสิ้นเชิงด้วยเรื่องนี้ ฮ่องเต้ขึ้นครองราชย์ดังใจราษฎร เปลี่ยนชื่อราชศกเป็นหยวนซี หลังจากนั้นหลี่เฉิงจิงก็ทำตามที่ทุกคนปรารถนา จากองค์รัชทายาทที่เพียบพร้อมองค์หนึ่ง กลายเป็นฮ่องเต้ที่เพียบพร้อม ตลอดห้าปีมานี้ ฮ่องเต้ไม่มีจุดใดไม่ดีเลย มีเพียงจุดเดียวที่ทำให้สภาขุนนาง และขุนนางในราชสำนักกังวลใจมากนั่นก็คือ ตำหนักในของฮ่องเต้ยังคงว่างเปล่า ถึงวันนี้ยังไม่ได้แต่งตั้งฮองเฮา หลังเสร็จสิ้นการไว้ทุกข์ให้อดีตฮ่องเต้ สภาขุนนางเป็นตัวแทนขุนนางทุกคน ขอให้ฮ่องเต้เลือกหญิงงามฮ่องเต้รับปากลงไปที่การคัดเลือกบุตรสาวตระกูลใหญ่ที่อายุถึงวัยครอบครัวสะอาดบริสุทธิ์พฤติกรรมดีงามเป็นอย่างดีผลปรากฏว่าก่อนแต่งตั้งอย่างเป็นทางการสตรีผู้นั้นพลาดท่าตกน้ำจมน้ำตายไป ครั้งนี้แม้แต่สภาขุนนางก็ยังหมดคำพูดเกิดเรื่องไม่คาดคิดกับเจ้าสาวก่อนแต่งงานหลายครั้งหลี่เฉิงจิงหัวใจเย็นวาบแล้วคิดว่าอาจเป็นเพราะตนเองเกิดในเทศกาลตวนอูสวรรค์กำหนดให้มีชีวิตโดดเดี่ยวจริงๆดังนั้นตั้งแต่คลอดมาทำให้ท่านแม่ตายทำให้ท่านยายกับท่านตาตายหลังจากกลับมาเป็นสามัญชนกลับเข้าวังอีกครั้งไทเฮากับฮ่องเต้ก็ทยอยตายต่อกันไปน้องชายถูกกักบริเวณมารดาเลี้ยงเสียสติกวาดตามองไปก็ไม่มีญาติเหลืออยู่อีกแล้วแม้แต่ภรรยาอีกก็เช่นกันใครมั่นหมายกับเขาคนนั้นก็เกิดเรื่องไม่คาดคิดหลี่เฉิงจิงพักความคิดจะแต่งตั้งฮองเฮาเอาไว้โดยสิ้นเชิงตั้งใจบริหารแผ่นดินสภาขุนนางไม่กล้าเกลี้ยกล่อมอีกทำได้เพียงปล่อยไปตามธรรมชาติมีเพียงเหล่าขันทีของฮ่องเต้ที่คอยปฏิบัติข้างกายเห็นว่าดึกดื่นฮ่องเต้ยังตรวจฎีกาอยู่ในห้องทรงพระอักษรคนคนเดียวโต๊ะตัวเดียวตะเกียงดวงเดียวรู้สึกปวดใจมากแต่ว่าฮ่องเต้ดูแล้วพูดง่ายแท้จริงแล้วมีความเด็ดขาดมากเหล่าขันทีอยากให้ใครคอยดูแลข้างกายฮ่องเต้ แต่ก็ไม่กล้าตัดสินใจเองวันนี้ขันทีใหญ่หน้าพระที่นั่งถือพระมงกุฎไว้รออยู่ณตำหนักเฉียนชิงฮ่องเต้ห้าปีมานี้การประชุมเช้าลมฝนไม่อาจขวางกั้นมิเคยมาสายเขาไม่จำเป็นต้องให้ขันทีเตือนสติถึงเวลาก็เรียกคนเข้ามาตรงเวลาอย่างน่ากลัวขันทีใหญ่คิดว่าวันนี้เป็นวันเช่นเดียวกันแต่เขารออยู่ครู่หนึ่งเห็นว่าเลยเวลาปกติแล้วข้างในยังไม่มีความเคลื่อนไหวใด ขันทีใหญ่ร้อนใจอยู่บ้างเขาไม่ได้คิดถึงความเป็นไปได้ที่ฮ่องเต้จะนอนกินเวลาหรือลืมการประชุมเช้าไปสิ่งที่เขาคิดถึงอันดับแรกก็คือเกิดเรื่องไม่คาดคิดกับฮ่องเต้ใช่หรือไม่ขันทีใหญ่ร้อนใจอยู่บ้างทนไม่ไหวเดินเข้าใกล้เคาะประตูตำหนักเบาๆฝ่าบาทควรจะไปประชุมเช้าแล้วพะยะค่ะ ขันทีใหญ่กลั้นหายใจรอคิดว่าลองนับสามแล้วยังไม่มีความเคลื่อนไหวเขาจะบุกเข้าไปโชคดีตอนที่เขานับหนึ่งถึงสองก็มีเสียงคุ้นหูดังมาจากข้างใน เข้ามา ขันทีใหญ่ผ่อนลมหายใจยาวรับคำแล้วนำคนผลักประตูเข้าไปข้างในหลี่เฉิงจึงมีสีหน้าเหมือนคนปกติ สง่างามนิ่งเฉยไม่โกรธก็มีบารมีเป็นฮ่องเต้ที่รูปงามทำให้คนเกิดความคิดไม่กล้าล่วงเกินแม้แต่น้อยเขาเปลี่ยนชุดว่าราชการสีแดงโดยมีขันทีปฏิบัติภายใต้ระยะลูกปัดบนศีรษะดูมีบารมีของฮ่องเต้มากขึ้นต่อที่ขันทีวนรอบกายช่วยเขาช่วยผูกเครื่องประดับต่างๆหลี่เฉิงจิงก็เหม่อลอยไป พูดไปแล้วก็น่าละอาย วันนี้เขาตื่นสายทำให้ต้องมีขันทีมาเตือน จึงจะจำเวลาได้ ทั้งหมดเป็นเพราะความฝันฉากหนึ่ง เป็นความฝันที่อธิบายได้ค่อนข้างยากฉากหนึ่งอีกด้วย หลี่เฉิงจึงในฐานะบุรุษที่เป็นผู้ใหญ่แล้ว ยังเป็นบุรุษที่แข็งแรงมากอีกด้วย รู้สึกว่าการฝันเรื่องอย่างว่าเป็นบางครั้ง อันที่จริงก็เป็นเรื่องปกติ แต่ความฝันเมื่อวาน จะพูดอย่างไรดี มันเกินไปสักนิดจริงๆ ภายใต้แขนเสื้อหลายชั้น นิ้วมือของหลี่เฉิงจิงบดคลึงเบาๆอย่างห้ามไม่อยู่ ปลายนิ้วดูเหมือนยังเหลือความอบอุ่น หอมหวานติดอยู่ หลี่เฉิงจิงวันนี้จึงได้รับรู้ถึงความอบอุ่นหอมนุ่ม ทั้งยังเสมือนว่าเป็นความจริง เมื่อคืนเขาอ่านตรวจฎีกาดึกๆ หลังจากเข้านอนจู่ๆ ก็ฝันถึงตำหนักพักที่ไม่คุ้นตาแห่งหนึ่ง เจอกับหญิงสาวแปลกหน้าคนหนึ่ง ผ่านไปครู่หนึ่งหลี่เฉิงจิง จึงจำได้ว่าที่นี่คือตำหนักคุณหนิง หลังจากหยางเมี่ยวถูกปลด หลี่เฉิงจิงไม่ได้แต่งตั้งฮองเฮาเสียที ตำหนักคุณหนิงซึ่งเป็นตำหนักพำนักของฮองเฮาจึงยังว่างอยู่ แม้จะมีนางกำนัลมาทำความสะอาดทุกวัน แต่ตำหนักแห่งนี้ไม่มีใครพักแห่งหนึ่ง จะเกิดความเยือกเย็น อ้างว้างกระจายออกมา ทว่าตำหนักคุณหนิงตรงหน้ากลับมีชีวิตชีวา มีความอบอุ่นหอมหวน การตกแต่งอะไรอย่างประณีตงดงาม แค่มองก็รู้ว่าใช้ความคิดไปไม่น้อย และเจ้าของมีความชอบที่ไม่เลว น่าแปลก ก่อนนอนเขายังไม่รู้สึกถึงความผิดปกติ ไม่มีทางมีใครก่อความวุ่นวาย อีกอย่างใต้หล้านี้ ไม่มีใครสามารถลอกเลียนแบบตำหนักคุณหนิง ที่เหมือนกันทุกอย่างได้ หลี่เฉิงจึงคิดว่าตนเองฝันไป แต่ผ่านไปครู่หนึ่ง เขามองเห็นหญิงสาวงามสง่าคนหนึ่งค่อยๆเดินมา ใบหน้าของนางดูเหมือนเคยเห็นมาบ้าง แต่ไม่คุ้นตา ในความฝันปรากฏใบหน้าคนที่ไม่รู้จักได้หรือ หลี่เฉิงจิงคิดว่าไม่ ทว่าหลังจากนั้นน่าประหลาดยิ่งกว่า คนในตำหนักราวกับมองไม่เห็นเขา นางกำลังเดินผ่านไปมา หญิงสาวงดงาม อย่างน่าประหลาดผู้นั้นว่าฮองเฮา ฮองเฮา ได้ยินคำเรียกนี้ หลี่เฉิงจิงเกิดความรู้สึกประหลาดใจอยู่บ้างขึ้นมาทันที ในความว่างเปล่า แล้วก็มีลางสังหรณ์รุนแรงอย่างหนึ่งชักนำเขามา แต่ภาพตรงหน้าราวกับถูกอะไรบางอย่างบดบัง ทำให้เขามองทางตรงหน้าไม่ชัดเจนเสียที ต่อมาเขายังเห็นเด็กอายุสี่ห้าขวบสองคนวิ่งเข้ามาอีกด้วย เด็กหญิงคนหลังสุด อายุยังน้อยมีหน้าตางดงาม เห็นได้ชัดว่าเหมือนมารดา แต่สิ่งที่ทำให้หลี่เฉิงจิงตกใจ ก็คือเด็กชายนำหน้าคนนั้น เด็กชายคนนั้นหน้าตาละไม้คล้ายหลี่เฉิงจิง หลี่เฉิงจิงไม่ช้า ก็รู้ว่าเด็กชายชื่อหมิงเฉียน เป็นโอรสองค์ใหญ่ กำลังจะถูกแต่งตั้งเป็นองค์รัชทายาท เด็กหญิงชื่อหมิงเย่ หรือองค์หญิงหมิงเย่ ที่ทุกคนในวังโอบอุ้มอยู่ในฝ่ามือ พวกเขาสองคนยังเป็นฝาแฝดกันอีกด้วย คู่แฝดเช่นนี้ ดูเหมือนควรจะเรียกว่าฝาแฝดมังกรหงส์ หมิงเฉียนดูเหมือนจะเป็นทุกข์ใจอย่างมาก เขามักจะกังวลว่าตนเองไม่ระวัง กินจนอ้วนไป ทำลายภาพลักษณ์ขององค์รัชทายาท หลี่เฉิงจึงได้ยินคำพูดเช่นนี้ก็รู้สึกโมโห เด็กเล็กเป็นช่วงที่กำลังสร้างร่างกายกินเก่งกินมากเป็นเรื่องดีเป็นคนไม่รับผิดชอบคนไหนที่ว่าเขาอ้วนและรูปร่างของผิงเฉียนก็สมส่วนอายุน้อยๆมองออกได้ว่าขายาวมากโตขึ้นต้องมีรูปร่างที่ดีมากแน่นอนผู้ใดกันที่ว่าเขาอ้วน อาจเป็นเพราะโตมาจนป่านนี้แล้วยังไม่มีลูกหลี่เฉิงจึงเห็นเด็กสองคนนี้แล้วจึงรู้สึกสนิทสนมอย่างพูดไม่ออกทุกคนมองไม่เห็นเขาเขายืนอยู่กลางตำหนักคนหญิงเช่นนี้มองดูแม่ลูกสามคนนี้พูดคุยและก็กินอาหารกันหลังมื้ออาหารหญิงคนนั้นก็กล่อมเด็กทั้งสองให้นอนหลับท่ามกลางสายตาพร่าเลือนใบหน้าด้านข้างของนางหน้ามองอย่างน่าประหลาดหลี่เฉิงจึงจึงพบว่าตนเองละสายตาไปที่อื่นไม่ได้เวลายามบ่ายผ่านไปอย่างรวดเร็วหลี่เฉิงจึงถึงขั้นเดินไปที่ตำหนักด้านข้างเฝ้าดูเด็กทั้งสองคนเขียนอักษรอย่างเงียบๆความฝันมาถึงตรงนี้หลี่เฉิงจิงก็พอใจมากแล้วถึงแม้นี่ไม่ใช่ลูกของเขาแต่เขากลับพอใจอย่างน่าประหลาดบางทีสวรรค์คงเห็นเขาโดดเดี่ยวเกินไปให้เขาได้มีความสุขของครอบครัวในความฝันถือเป็นความเห็นใจจากสวรรค์แล้วหลี่เฉิงจิงเตรียมพร้อมจะตื่นจากฝันแล้วใครจะรู้ว่าท้องฟ้าค่อยๆมืดลงเหล่านางกำนัลเรียกฝ่าบาทขึ้นพร้อมกันทันใดได้ยินคำเรียกนี้หลี่เฉิงจิงตกตะลึงไปก่อนจากนั้นเกิดความไม่พอใจที่ถูกล่วงเกินในพริบตา เขาเองก็รู้สึกแปลกใจนับจากอดีตจนถึงปัจจุบันเป็นไปไม่ได้ที่จะมีเขาเป็นฮ่องเต้เพียงองค์เดียวฝ่าบาทคำเรียกนี้ไม่ได้มีเขาใช้เพียงคนเดียวและหญิงคนนี้ก็เป็นฮองเฮาสามีของนางเห็นได้ว่าเป็นฮ่องเต้อีกองค์หนึ่งแต่เขายังคงรู้สึกไม่พอใจปันนานิ่งหมุนตัวมาอยากจะดูว่าคนที่ถูกเรียกว่าฝ่าบาทผู้นั้นเป็นใครกันผลปรากฏว่ากลับเห็นใบหน้าของตนเอง เป็นเขาหรือไม่ใช่หลี่เฉิงจิงคิดได้อย่างรวดเร็วเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นเขาเขายังไม่ได้แต่งภรรยาและไม่มีบุตรจะมีภาพเหตุการณ์สมบูรณ์พร้อมของการมีบุตรภรรยาพร้อมหน้าเช่นนี้ได้อย่างไร หรือว่าระยะนี้เขายุ่งกับงานทางการมากไปและเลยเรื่องจิตใจทำให้มีมารโผล่เข้ามาในความฝันสร้างความฝันจอมปลอมที่งดงามสมบูรณ์พร้อมเช่นนี้ออกมาหลี่เฉิงจึงรู้สึกลำบากใจอยู่บ้าง อาจว่าเขาต้องการการผ่อนคลายชั่วคราวจริงๆพักผ่อนเสียบ้างดูว่าในความฝันเขาทำอะไรบ้างทว่านี่ยังไม่หมดหลี่เฉิงจึงเห็นชายที่มีใบหน้าเหมือนตนเองเดินเข้ามาตำหนักกินอาหารพร้อมกับบุตรภรรยาหลังอาหารไปชี้แนะหมิงเฉียนกับหมิงเยี่ยเขียนอักษรจากนั้นก็ไล่พวกเขากลับตำหนัก หลังจากนั้นบรรยากาศเงียบสงบสามีภรรยาสองคนทำอะไรก็พอเข้าใจได้แล้วหลี่เฉิงจิงขัดเขินมากเขาอยากจะหลบฉากแต่การสัมผัสและการรับกลิ่นผูกติดกับอีกคนหนึ่งถึงขั้นที่ความรู้สึกของเขาบางจุดอย่างเชื่อมต่อกันอีกด้วยฮองเตตาฉีผู้เคร่งขรึมสง่างามมีความฝันที่ตนเองยังทนดูต่อไปไม่ได้ และเพราะความฝันนี้การใช้ชีวิตอย่างเป็นระเบียบแบบแผนเที่ยงตรงแม่นยำมาตลอดหลายปีกลับผิดพลาดไปเสียแล้วเวลานี้เหล่าขุนนางสวมชุดว่าราชการในฮ่องเต้เสร็จแล้วหลี่เฉิงจิงจัดมงกุฎของตนและก้าวยาวออกไปฮ่องเต้ในวันนี้ยังคงขยันว่าราชการรักราษฎรสงบนิ่งควบคุมตนเองได้ดังเดิมแต่ว่ามีเพียงหลี่เฉิงจิงเองที่รู้ว่าตอนประชุมเช้าเขาเหม่อลอยไปอีกครั้ง ตอนค่ำตอนที่หลี่เฉิงจิงวางพู่กันแดงลงก็เกิดความรู้สึกรอคอยขึ้นมาอย่างน่าประหลาดเขาเองรู้สึกรังเกียจสภาพจิตใจเช่นนี้มากเช่นกันทว่าหลังจากเข้าสู่ความฝันไม่ผิดไปจากที่คาดเขามาถึงสถานที่นั้นอีกครั้งหลังจากผ่านไปหลายวันหลี่เฉิงจิงสงสัยมากว่าตนเองถูกมารจิ้งจอกทำอะไรทำคุณไสยหรือไม่ในความฝันทุกคืนจึงทำเรื่องที่ยากจะเอ่ยปากเช่นนั้นสุดท้ายเขาทนไม่ไหวรอบสังเกตว่าสตรีในความฝันนั้นเป็นผู้ใดแต่ว่าคำตอบกลับได้มาไม่ทันตั้งตัวในคืนที่ไร้ผู้คนอีกคืนหนึ่งเขามองเห็นตนเองมอมสุราหญิงคนนี้จากนั้นก็ดึงตัวนางไปบนเตียงคนงามอยู่ระหว่างกิจหมดแรงต่อต้านแต่เขายังคงไม่ยอมทำให้เสร็จสิ้นต้องถามว่า เจ้าควรเรียกข้าว่าอะไร ฝ่าบาท ไม่ถูกพูดอีกที องค์รัชทายาท ยังไม่ถูกอีจินคนดีถ้าเจ้าพูดไม่ถูกอีกจะถูกลงโทษแล้วนะหญิงงามผมเผ้ายุ่งเหยิงเหงื่อซึมผ้าห่มแดงทำได้เพียงพูดอย่างอ่อนแรงว่า ท่านอาเก้า หลังจากหลี่เฉิงจิงตื่นมารู้สึกยากที่จะเชื่อคำเรียกนี้แม้จะเนิ่นนานแต่ใช่ว่าจะไม่คุ้นหูพิจารณาอย่างละเอียดแล้วเวลาที่เขาเป็นหลี่เฉิงจิงอย่างไม่ยาวนานเท่าที่เขาเป็นเฉิงหยวนจิงเลย เขากลับแต่งงานกับหลานสาวสกุลเฉิงของตนเองหรือหรือตั้งแต่เขาจำความได้ทุกอย่างยึดตามมาตรฐานการเป็นองค์รัชทายาทที่ดีในบันทึกประวัติศาสตร์จำกัดตนเองอย่างเข้มงวดแต่เขายังคงทำเรื่องดังลอบขโมยทรัพย์สินของตนขอแต่งงานกับหลานสาวเช่นนี้ออกมาได้หรือจากการสังเกตมาหลายวันเขาคิดถึงขั้นว่าอาจไม่ได้ขอแต่งงานไม่แน่ว่าอาจจะเป็นบังคับให้แต่งก็ได้หลี่เฉิงจิงเกิดความสงสัยในตนเองและรู้สึกรังเกียจตนเอง อาจเป็นเพราะในใจเกิดการต่อต้านหลังจากวันนั้นเขาตื่นจากฝันตอนเช้าก็ไม่ได้ฝันถึงรายละเอียดการอยู่ร่วมกันของตนเองกับเฉิงอี้จินในอีกโลกหนึ่งเลย ถูกต้องเขาสงสัยว่านั่นคือชาติก่อนชาติหน้าหรืออาจจะเป็นคำนิยามอะไรก็ได้สรุปก็คือไม่ใช่โลกเดียวกันชีวิตเดียวกันกับเขาหลี่เฉิงจิงใช้ชีวิตสงบสุขเงียบรัดกุมเข้มงวดอยู่ในวินัยหลายวันในวันที่ห้าก็ทนไม่ไหวจริงๆมักจะไปถามยังไม่รู้ตัวว่า คนของจวนอี้ชุนโหเป็นอย่างไรกันบ้าง ขันทีใหญ่ไม่เข้าใจว่าเหตุใดจู่ๆฝ่าบาทจึงคิดถึงจวนอี้ชุนโหขึ้นมา เขาจึงพูดถึงเรื่องสำคัญ ถึงแม้เฉิงหยวนจิงจะตายแล้ว หลี่เฉิงจิงกลับมาด้วยฐานะใหม่ แต่คนที่ใกล้ชิดจำนวนหนึ่งต่างรู้ว่าฮ่องเต้คืออดีตบุตรชายของคนที่เก้าสกุลเฉิงจวนอี้ชุนโห จินซื่อในรัชศกเจียนอู่ไปที่สิบเก้าเฉิงหยวนจิง ถึงแม้ฮ่องเต้กับอดีตฮ่องเต้จะไม่ได้ยอมรับว่ารู้จักสกุลเฉิง แต่หลังจากฮ่องเต้ขึ้นครองราชย์สกุลเฉิงยังคงมีชีวิตที่สงบสุขมาก แม้จะไม่ได้รับหน้าที่สำคัญ แต่ความร่ำรวยไม่มีปัญหา ขันทีใหญ่พูดเรื่องอี้ชุนโห กับท่านหญิงชิงฝูจบแล้ว เห็นฮ่องเต้ยังไม่มีท่าทางบอกให้หยุด จึงพูดต่อไปด้วยความสงสัยตนเอง หลี่เฉิงจิงฟังอยู่นาน อดทนฟังเรื่องราวเสเพของเฉิงหยวนเสียน กรอกหูจนจบ ในที่สุดก็ได้รู้เรื่องราวของคุณหนูทั้งสองของสกุลเฉิง อันที่จริงก็เรียกว่าคุณหนูไม่ได้แล้ว ควรจะเป็นนายหญิงน้อย คุณหนูสกุลเฉิงทั้งสองคนล้วนแต่งเข้าสกุลฮั่วจวนจิงยงโหแล้ว นางแต่งงานแล้ว หัวใจของหลี่เฉิงจิงเต้นผิดไปหนึ่งจังหวะ รับรู้ถึงความอ้างว้างที่รุนแรง และทำให้คนสิ้นหวัง เขานิ่งเงียบอยู่นาน สุดท้ายยังคงบีบให้ตนเองถามออกมา คุณหนูใหญ่เฉิงระยะนี้ สบายดีหรือไม่ เขายังคงยืนการเรียกนางว่าคุณหนูใหญ่เฉิง ราวกับว่าเช่นนี้ นางยังคงเป็นหญิงที่รอการแต่งงาน ไม่เคยแต่งออกเป็นภรรยาของชายอีกหนึ่งคน คุณหนูใหญ่เฉิง ฝ่าบาทหมายถึงอดีตฮูหยินจิงยงโหหรือพะยะค่ะ ฮูหยินคนเก่าของจิงยงโหตายไปแล้ว ตอนนี้คนที่เป็นนายหญิงสกุลฮั่วก็คือคุณหนูรองเฉิง น้องสาวคุณหนูใหญ่เฉิงพะยะค่ะ นางตายแล้ว เขารู้จักนางช้าไปเช่นนี้ วาสนาช่างใจดำกับเขาเช่นนี้ เขากับนางเคยอยู่ร่วมจวนเดียวกันในระยะสั้นๆ แต่เขามักจะไปพักข้างนอก เฉิงอี้จินรักษาชื่อเสียงอย่างระมัดระวังยิ่ง ไม่ก้าวออกจากประตูชั้นในเลย ตอนที่เขาเคยพักอยู่จวนเดียวกันในระยะสั้นๆ มิได้เจอหน้ากันสักครั้ง หลังจากนั้นก็เป็นเหมือนเส้นตรงสองเส้น พุ่งไปข้างหน้าในทางของตนเอง ไม่ได้เจอกันอีก นางตายแล้ว หลังจากนี้เป็นเวลานาน ได้กลายเป็นฝันร้ายของหลี่เฉิงจิง เขาให้คนลอบสืบเรื่องการตายของเฉิงอี้จิน หรือว่าเป็นเพราะฮั่วฉางหยวนกับเฉิงอี้โม่ลักลอบมีใจให้กันระหว่างที่นางตั้งครรภ์ กระทบถึงอารมณ์ของนาง ฮั่วเสียนซื่อใจคิดถึงแต่หลานชาย ในตอนที่นางคลอดยาก ไม่สนใจเฉิงอี้จินจนนางต้องตาย หลี่เฉิงจิงในใจโกรธมาก ยิ่งโกรธมาก ก็ยิ่งไม่แสดงออก แต่หลังจากนั้นการดูแลเป็นพิเศษต่อฮั่วชางหยวน ให้โอกาสเลื่อนตำแหน่งแก่ฮั่วชางหยวน เขาเก็บมันกลับไปทั้งหมด เขาลอบดูแลสกุลหัวเป็นพิเศษเพราะเกี่ยวดองกับสกุลเฉิง ผลปรากฏว่าคนเหล่านี้กลับปฏิบัติต่อนางเช่นนี้ เขาสามารถไว้ชีวิตฮั่วฉางหยวนกับฮั่วเสียนซื่อได้ เป็นการควบคุมตนเองที่ยิ่งใหญ่ที่สุด ที่เขาใช้บันทึกประวัติศาสตร์ ตั้งเป้าหมายกับตนเอง และฝึกฝนออกมาตลอดระยะเวลาหลายปีที่ผ่านมา เขาสืบลึกลงไปกว่าเดิม ค่อยๆพบว่าจิงยงโห สองสามีภรรยาที่ทุกคนเรียกว่าเป็นรักแท้ในแดนมนุษย์ อาจไม่ได้รักกันอย่างลึกซึ้งจริง อย่างน้อยฮั่วชางหยวนคงจำผิดคนแล้วกระมัง เขาเป็นบุรุษและเป็นบุรุษที่พึงใจในตัวเฉิงอี้จิน สามารถค้นพบความลับของฮั่วฉางหยวนได้อย่างง่ายดายฮั่วฉางหยวนจำคนผิด แต่กลับไม่รู้ตัว คิดว่าคนที่รักก็คือคนที่มีบุญคุณช่วยชีวิต แท้จริงแล้ว แค่เพียงย้ายความรักความผูกพันจากตัวเฉิงอี้จินไปที่ตัวเฉิงอี้โม่ก็เท่านั้นฮั่วฉางหยวนหลอกตนเอง และหลอกเฉิงอี้โม่ เฉิงอี้โม่มั่นใจว่าฮั่วฉางหยวนรักนาง แต่เคยมองอยู่ไกลๆยังพอว่า หลังจากแต่งงานอยู่ด้วยกันเช้าเย็น ต้องพบว่าความจริงกับความฝันแตกต่างกันมาก ความจริงนี้โหดร้ายทำให้เฉิงอี้โม่ไม่กล้าคิดอย่างละเอียด ยินดีหลอกตนเองและคนอื่น แต่อารมณ์ความรู้สึกหลอกคนไม่ได้ เฉิงอี้โม่ใช้ชีวิตอย่างขลัดกุ้ม ร่างกายพ่ายผอมลงทุกวัน ได้ยินว่าระยะนี้สุขภาพไม่ค่อยดีอีกด้วย แต่นี่จะมีประโยชน์อะไรเล่า เขาก็เป็นแค่คนน่าสงสารเช่นเดียวกันกับเฉิงอี้โม่ เฉิงอี้โม่อย่างน้อยได้แต่งงานกับฮั่วฉางหยวน แต่หลี่เฉิงจิงตั้งแต่ต้นจนจบไม่มีโอกาสใดเลย ในตอนนั้นรู้สึกเจ็บแค้นตนเองในอีกโลกหนึ่ง ไหนเมื่อเป็นไปไม่ได้ เช่นนั้นก็อยากให้ข้าได้รู้ เหตุใดทางที่เผยมุมหนึ่งของโลกที่งดงามให้เขาเห็นแล้ว กลับชิงมันไปจนหมดโดยไม่ปราณี ผ่านไปอีกสองปี หลี่เฉิงจิงยังคงไร้ฮองเฮา ไร้โอรสธิดา ครั้งหนึ่งตอนแต่งชุดสามัญชนออกเดินทาง หลี่เฉิงจิงได้พบนักพรตคนหนึ่ง ท่าทางเหมือนพวกหลอกลวงพเนจร พบเขาแล้วกลับพูดว่ามีวาสนา หลี่เฉิงจิงมองดูนักพรต พูดจาหลอกลวงด้วยรอยยิ้มแล้วถามว่า มีวาสนาด้วยเหตุใด ข้าเป็นนักพรตในอารามชิงเซียน ตอนปีรัชศกเจียนอู่ปีที่แปด ออกไปท่องเที่ยว จึงได้หลบพ้นเคราะห์กรรม ด้วยเหตุนี้ข้ากับพระองค์ นับว่ามีวาสนากันหรือไม่ ได้ยินคำเรียกของเขา คนข้างกายหลี่เฉิงจิง ต่างรอบจับด้ามมีดไว้แน่น หลี่เฉิงจิงยกมือห้ามเอาไว้ ถามด้วยรอยยิ้ม เห็นแก่ที่เป็นอารามชิงเซียน เราจะทนฟังคำพูดเลวไหลของเจ้าสักนิด จะยังมีอะไรจะพูดอีก พระองค์เป็นกษัตริย์ที่ดีที่หาได้ยาก สร้างความสุขไปทั่ว แต่กลับไร้วาสนาสายสัมพันธ์ การบำเพ็ญพจน์เดิมที เป็นการฝืนลิขิตสวรรค์อยู่แล้ว ข้าต่อสู้ชะตาชีวิตกับสวรรค์ จึงยินดีจะผูกวาสนาอันดีมากสักนิด เจ้าอยากพูดอะไร ข้าอยากทำนายชะตาให้พระองค์ ทำนายอะไร วาสนาคู่ชีวิต หลี่เฉิงจิงได้ยินประโยคนี้ สีหน้าก็เปลี่ยนไปทันใด องครักษ์ชักดาบออกมาทันที หลี่เฉิงจิงยกมือขึ้นห้ามไว้ และสมีทั่วตัวเปลี่ยนไปจนสิ้น เจ้าพูดอะไร กฎการดำเนินและพัฒนาของสรรพสิ่งมีห้าสิบข้อ สวรรค์บันดาลได้สี่สิบเก้าข้อ ที่เหลืออีกหนึ่งข้อก็คือความลับของสวรรค์ ในทางตันย่อมมีทางรอด เพราะองค์ไม่ได้ไร้วาสนาสัมพันธ์โดยสิ้นเชิง เพราะองค์เดิมทีควรมีวาสนาสายสัมพันธ์อยู่เส้นหนึ่ง แต่เพราะความผิดพลาดบางอย่างทำให้คลาดกัน หลี่เฉิงจึงไม่ได้พูดจา มองเขาอย่างเงียบๆ นักพรตเริ่มต้านทานไม่ไหวกับสายตาเช่นนี้ ในที่สุดก็ไม่กวนอารมณ์ผู้สูงศักดิ์อีก พูดทุกอย่างออกมา ฮองเฮาของพระองค์แท้จริงตายไปแล้ว องครักษ์ทุกท่านโปรดสงบสติ ฟังข้าพูดให้จบก่อน ที่เรียกว่าสวรรค์ย่อมมีทางออกให้คนเสมอ อินหยางเสริมกัน ข้างสิ่งมีพิษร้าย ย่อมมียาถอนพิษ เส้นทางวาสนาคู่ชีวิตของพระองค์ ดูเหมือนเป็นทางตัน แท้จริงแล้วกลับมีโอกาสพลิกผันได้ พาตัวเขาไป คุมขังคุกมืดให้สอบสวน อย่าอย่าอย่าข้าไม่รู้อะไรจริงๆ ข้าไม่รู้เป็นเพราะเมื่อใด ที่ใด ข้าเพียงแค่ทำนาย จากใบหน้าของพระองค์เท่านั้น ฝ่าบาทไว้ชีวิตด้วย ภายหลังหลี่เฉิงจิง เค้นถามอยู่นานมาก นักพรตคนนั้นทำหน้าอมทุกข์ ไม่รู้เรื่องราวอะไรจริงๆ นักพรตคิดไม่ถึงเลยว่า หยอกเพียงนิด จะทำให้ตนเองต้องโทษตาย หลี่เฉิงจึงเห็นว่าถามอะไรไม่ได้ความจริงๆ จึงให้คนจับตาดูขังนักพรตเอาไว้ ในคุกอย่างแน่นหนา นักพรตรู้สึกเสียใจอย่างมาก ภายหลังมีวันหนึ่งจู่ๆ องครักษ์ลับก็มารายงานว่านักพรตหายตัวไป หลี่เฉิงจึงส่งคนไปตามล่า เขาเพียงแค่นอนหลับอยู่ในห้องทรงพระอักษร ลืมตาอีกครั้งก็พบว่าสถานที่เปลี่ยนไป ฤดูกาลก็เปลี่ยนไปเช่นกัน บ่าวข้างกายรีบลงมาจากรถม้าถามว่า นายท่านเข้า ข้างหน้าก็คือจวนอี้ชุนโหแล้ว พวกเราจะเข้าไปหรือไม่ หลี่เฉิงจิงเกิดความรู้สึกงุนงงอย่างมากขึ้นมาทันที จวนอี้ชุนโหหรือ ถูกต้อง ท่านโหผู้เฒ่าเฉิงป่วยหนัก อยากจะพบหน้าท่านเป็นครั้งสุดท้ายสักนิด ช่วงก่อนท่านพูดว่า กลับเมืองหลวงมาเยี่ยมท่านโหผู้เฒ่าเฉิง ทำวาสนาช่วงนี้ให้สมบูรณ์ อี้ชุนโหป่วยหนัก ท่านโหผู้เฒ่าเฉิง หลี่เฉิงจิงนิ้วมือกำแน่น เขานึกได้แล้วว่านี่เป็นปีใด เวลานี้อี้ชุนโหยังคงไปด้านโหผู้เฒ่าเฉิงอยู่ ท่านโหผู้เฒ่าป่วยหนัก ใกล้จะจากโลกนี้ไปแล้ว นี่คือรัชศกเจียนอู่ปีที่ยี่สิบสอง ในปีที่เขาอายุสิบเก้าปี ส่วนเฉิงอี้จินเพิ่งอายุสิบสี่ปี หลี่เฉิงจิงลงรถม้าทันใด รีบเข้าไปในจวนอี้ชุนโห เขาเดินเร็วเกินไป ทำให้คนด้านหลังเดินตามมาไม่ทัน ตอนที่เดินผ่านระเบียงทางเดินแห่งหนึ่ง เขาเหมือนเกิดความรู้สึกบางอย่าง จึงชะงักฝีเท้า หลิวอี้หายใจหอบหนึ่ง เห็นองค์รัชทายาทหยุดยืนอยู่จึงถามว่า นายท่านเก้าเป็นอะไรหรือขอรับ เวลานี้ลมวูบหนึ่งพัดมา หอบเอาหิมะค่ำคืนลอยขึ้น ปุยสีขาวลอยไปทั่ว ในระเบียงทางเดินตรงหน้าว่างเปล่าไร้เงาคน หลี่เฉิงจึงพึมพำเสียงเบาว่า ที่นี่ควรมีคนอยู่ หลิวอี้ฟังไม่ค่อยชัด จึงถามว่าในท่านเก้าท่านพูดอะไร หลี่เฉิงจิงไม่ได้ตอบ แต่ถามว่า วันนี้มีใครมาถอนหมั้นหรือไม่ ถอนหมั้น หลิวอี้ไม่เข้าใจยิ่งขึ้น ยอมพังวัดสิบแห่งยังดีกว่าทำลายงานแต่งหนึ่งงาน อยู่ดีๆเหตุใดต้องถอนหมั้นขอรับ หลี่เฉิงจิงไม่ได้พูดอะไรอีก หลิวอี้พบว่าทางที่แค่พริบตาเดียว องค์รัชทายาทอายุน้อยๆจู่ๆก็เปลี่ยนไป จนเดาใจไม่ถูกราวกับเป็นฮ่องเต้มานานหลายปี แน่นอนว่าคำพูดเช่นนี้ เขาไม่กล้าพูดออกไป ทำได้เพียงกระแอมด้วยคำพูดว่า นายท่านเก้า ท่านหงผู้เฒ่าเฉิงยังรอท่านอยู่นะขอรับ เหลียวอี้พูดคำประโยคนี้จบ ก็เห็นองค์รัชทายาททางที่เมื่อครู่ยังมีอารมณ์ไม่แน่นอน ยิ้มออกมาทันใด เขาไม่ได้หยุดยืนอีก ก้าวยาวไปข้างหน้า เดินผ่านระเบียงทางเดิน ที่เดิมทีควรมีเงาร่างของใครบางคนอยู่ ใช่แล้ว นางยังรออยู่ เหลียวอี้ฟังไม่ออกว่าหมายถึงใคร จิตใต้สำนึก คิดว่าองค์รัชทายาทพูดถึงท่านโหผู้เฒ่าเฉิง ผ่านไปหลายวันในเรือนจินหนิง เหล่าสาวใช้ห้อมล้อมข้างกายคุณหนูใหญ่เฉิงอย่างระวังตัว แล้วถามเสียงเบาว่า คุณหนูใหญ่จวนจิ่งชงโหมาขอถอนหมั้นแล้วเจ้าค่ะ ท่านวันนี้จะทำอย่างไรดีเจ้าคะ เขาถอนหมั้นเป็นเรื่องดี เฉิงอีจินที่อายุสิบสี่ปี นั่งอย่างดีอยู่หน้าโต๊ะเครื่องแป้ง หน้าตายังอ่อนเยาว์ แต่คำพูดที่ออกมากลับสงบนิ่งมีสติ เขากับน้องหญิงรอง มีเรื่องพัวพันไม่ชัดเจนเหล่านี้ รีบถอนหมั้นไปจึงจะดี ถ้าเราให้ข้าแต่งไปจริงๆ มีแน่ว่าต้องสะอิดสะเอียนเพียงใด เหลียนเชี่ยวกับตู่ลั่วไม่กล้าพูดอะไรมาก เลือกคำพูดที่ดีปลอบใจ เฉิงอี้จินไม่ได้ต้องการคำปลอบใจ นางคิดไม่ถึงจริงๆว่าการที่ฮั่วชางหยวนมาทาบทามสู่ขอ จะเป็นการเข้าใจผิดว่านางเป็นเฉิงอี้โม่โชคดีที่พบได้เร็ว หากดำเนินหกพิธีแล้ว หรือว่าแย่กว่านี้สักนิด นางแต่งเข้าไปเช่นนั้น ต้องเสียเวลาไปชั่วชีวิตแล้ว เฉิงอี้จินเกิดความรู้สึกโชคดีขึ้นมาทันที เวลานี้สาวใช้คนหนึ่ง วิ่งเข้ามาจากข้างนอก พูดด้วยเสียงนอบน้อมว่า คุณหนูใหญ่เฉิง ท่านโหผู้เฒ่าเรียกพบท่านเจ้าค่ะ ท่านปู่เรียกพบข้าหรือ เฉิงอี้จินขมวดคิ้ว ท่านโหผู้เฒ่าเฉิง ยุ่งกับเด็กรุ่นหลังอย่างพวกนางเหล่านี้น้อยมาก นางกับท่านโหผู้เฒ่าเฉิงปีหนึ่ง พบหน้ากันไม่กี่ครั้ง เหตุใดตอนนี้จู่ๆจึงเรียกพบนาง เฉิงอี้จินในใจระแวดระวังถามว่า มีเรื่องใด ท่านโหผู้เฒ่าบอกว่านายท่านเก้ากลับมาแล้ว ให้ท่านไปทำความรู้จักกับนายท่านเก้าเจ้าค่ะ เฉิงอี้จิ้นคราวนี้งุนงงแล้วจริงๆ อะไรนะ ทำความรู้จักกับท่านอาเก้าหรือ หลี่เฉิงจิงนั่งอยู่ในห้องของท่านโหผู้เฒ่าเฉิง ไม่ต้องรอให้บ่าวรายงาน เขาก็ได้ยินเสียงฝีเท้าข้างนอกแล้ว ครั้งนี้นางเด็กกว่าเขามากจริงๆ การเรียกเขาท่านอาเก้าเป็นไปได้โดยไม่ต้องอับอาย หลี่เฉิงจิงในใจแอบเยาะหยันตนเองอยู่บ้าง แต่ในดวงตากลับมีรอยยิ้มผุดขึ้นมาได้ ไม่ได้พบกันเสียนาน เฉิงอี้จิ้นทำให้นางต้องถูกถอนหมั้นอีกครั้ง หลี่เฉิงจิงรู้สึกละอายใจ แต่ไม่รู้สึกเสียใจภายหลังแม้แต่น้อย สำหรับเรื่องที่เหตุใดต้องให้ฮั่วฉางหยวนออกหน้ามาถอนหมั้นเอง เฉิงอี้จิ้นเป็นคนผูกใจเจ็บ เจ้าคิดเจ้าแค้น พอฮั่วฉางหยวนถอนหมั้น ในใจเฉิงอี้จิ้นคงด่าฮั่วฉางหยวนจนตายได้เลยกระมัง หลี่เฉิงจิงอย่างไรเสีย ก็เป็นฮ่องเต้มานานหลายปี อุปนิสัยถดถอยลงทุกที ศัตรูหัวใจนี้สามารถบีบให้ตายเร็วได้ ก็ทำให้เร็วขึ้นดีกว่า การพบหน้าครั้งแรกที่เขาพลาดไป ช่วงเวลาต่างๆที่พวกเขาพลาดไป เขาจะชดเชยให้เฉิงอี้จิ้นทุกอย่าง จะพบชาติใดก็ตาม ขึ้นสวรรค์หรือลงนรก นางจะเป็นภรรยาของเขาเพียงผู้เดียวเท่านั้น จบบริบูรณ์ จบไปแล้วนะคะ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดติดตาม และตอนนี้ช่องปลาทองท่องนิยาย มีระบบสมาชิกแล้ว สามารถกดที่ลิงก์ด้านล่างได้เลยค่ะ